วันนี้หยิบหนังสือ theSecret เล่ม The Power ของ Rhonda Byrne ค่ะ หน้าแรกที่เปิดขึ้นมาเลยก็คือหน้าที่หนึ่งร้อย เขาบอกว่าจงเลือกสิ่งที่คุณรักค่ะ เวลาที่เห็นรถในฝันวิ่งฉิวบนถนนนั่นแหละ ชีวิตอะกำลังเสนอรถคันนั้นแก่คุณอยู่ บางทีนัดเองก็เป็นค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎพลังงานกฎแรงดึงดูดเนาะ การสั่นสะเทือน vibration เราจะปล่อยความรู้สึกออกไปว่า โหย ทำงานอีกกี่ปีกี่ชาติวะเนี่ยกว่าจะได้ รู้สึกยากจังเลย แต่มันคือรถในฝันของฉันนะ นะคะ มาต่อกันค่ะ เขาบอกว่าวิธีที่คุณรู้สึกเวลาที่เห็นรถในฝัน นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าถ้าหากคุณรู้สึกรักรถคันนั้นโดยไม่รู้สึกอื่นใด คุณกำลังนำรถในฝันมาให้กับตัวเองค่ะ แต่ถ้าเกิดความรู้สึกอิจฉาที่เห็นคนอื่นกำลังขับรถในฝันของคุณ คุณกำลังดึงตัวเองออกจากการได้เป็นเจ้าของรถในฝันนั้นค่ะ ชีวิตของคุณกำลังนำเสนอรถนั้น เพื่อให้คุณเลือกปล่อยความรู้สึกออกไปเนาะ แล้วคุณก็เลือกด้วยการรู้สึกรัก เห็นไหมคะว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยที่คนอื่นมีอะไรที่คุณไม่มี แต่เหตุการณ์นั้นน่ะ ชีวิตกำลังนำเสนอทุกอย่างให้ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกรักสิ่งไหน คุณก็กำลังจะนำสิ่งนั้นมาให้ชีวิตของคุณเองค่ะ